สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ต้นรักนะครับพามาอัปเดตผลงานกันสักนิดนึงนะครับ วันนี้ก็ มาอัปเดตนะครับ เรื่องงานรากฐานนะครับของการต่อเติมหลังบ้านนะครับ ต่อเติมครัวหลังบ้านนะครับ ของบ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะครับผมหลังบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเนื้อที่อยู่ประมาณ ความกว้าง2เมตร50เซนติเมตรนะครับ จากจุดนี้ไปถึงกำแพง รั้วด้านหลังนะครับ ตัวนี้ ก็ขุดร่องวางคาน ทำบล็อก ทำร่องคานแล้วนะครับ แล้วก็วางเหล็กคานแล้วนะครับ วางเหล็กคานนะฮะตัวนี้ วางเหล็กคานนะครับ ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ แล้วก็จะเป็น คานนะครับ ตรงด้านหัวนะครับ แล้วก็มาเป็นคานซอยตรงกลางนะครับ เป็นระยะระยะไปนะครับ คานตัวนี้ก็จะผ่านหัวเข็มนะครับ ผมตรงนี้ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะได้ เทพื้นกันแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นบ่อดักไขมันนะครับ เราจะก่อเป็นบล็อกแดงนะครับ ก่อขึ้นมานะครับ เพื่อทำเป็นฝาปิดด้านบนนะครับ แล้วพวกท่อน้ำต่างๆนะฮะท่อน้ำที่อยู่ใต้ดินต่างๆ จะเป็นท่อน้ำดีนะครับ เราจะยกขึ้นมาให้หมดเลยนะครับ จากท่อใต้ดินเราจะไม่ให้อยู่ใต้พื้นเลยนะครับ เราจะยกขึ้นมานะครับ เพื่อว่า กัน มันซุดนะครับ ถ้าพูดถึงการต่อเติมนั้นมันในวันข้างหน้าอยู่ไปแล้วมันซุดนะมันจะได้ไม่ไปกดท่อน้ำดีนะครับ ท่อน้ำจะได้ไม่แตกนะครับ เราจะได้หาจุด รั่วได้อะไรได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นถังแซกนะครับ เป็นบ่อเกอะนะครับ ถ้าเราจะต่อท่อตัวนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อเอาไว้หย่อนพวกจุลินทรีย์ต่างๆเอาไว้เวลาเอาลงไปย่อยสลายในถังบ่อเกอะนะครับ นี่นะฮะก็ขุดร่องวางคานมาแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นท่อปวกครับผม ท่อปวกนะครับช่างเขาก็จะใส่ท่อปวกไว้นะครับนี่ยาวนะเป็นท่อ PE นะครับไว้ใต้พื้นที่จะเทนะครับ ตัวนี้ เอาไว้เผื่อเป็นการ service ช่องปวกนะครับ เทน้ำยาปวกลงไปในนี้ปุ๊บน้ำยาก็จะเดิน ไปตามท่อนี้ออกไปตามหัวพ่นหัวฉีดนะครับ มันจะมีที่เขาใส่หัวฉีดไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดู เดี๋ยวเขาจะใส่เพิ่มเป็นระยะระยะนะครับ นี่คือเป็นแบบว่าเป็นหัวหยดนะครับ นี่นะฮะนี่ครับ น้ำยาปวกก็จะไหลออกนี่นะครับ เป็นระยะระยะไปนะครับ เขาจะใส่ไปหลายๆหลายๆรูเลย หลายๆหัวเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นท่อน้ำทิ้งนะครับ เป็นท่อน้ำทิ้งเนี่ยยาวตลอดแนวไป จนสุดนู่นเลยครับ นี่คือแนวท่อน้ำทิ้งนะครับ ตรงนี้ วาง ต่อข้อต่อของฝาท่อน้ำทิ้งขึ้นมาด้วยนะครับ ตัวนี้อันนี้ถือ ใช้ได้นะครับ ถูกต้องนะครับ นี่ครับนี่ก็คือเขาก็เอาทรายมาลงแล้วนะฮะ เอาทรายมาลงแล้วเพื่อปรับหน้าดินนะครับเพื่อปรับ พื้นก่อนที่จะเทนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ เขาก็จะเอาน้ำ มาลดทรายนะครับอัดให้แน่นนะฮะอัดให้แน่นเพื่อให้ทรายเนี่ยไหลเข้าไปตามซอกตามหลืบตาม อัดตัวให้แน่นนะครับ เพราะทรายเนี่ยเป็นทรายที่มีโมเลกุลค่อนข้างเล็กเวลาเข้าไปอัดตามซอกตามหลืบตาม มุมต่างๆเนี่ยมันจะแน่นนะครับ มันก็จะทำให้ช่วยพยุงรากฐานไม่ให้ทรุดด้วยนะครับตัวนี้ ข้อดีของทรายนะครับ นี่นะครับเขาทำคานรอบเลยนะครับนี่ติดกำแพงด้านนอกนะครับ ของเราต่อเติมมาถึงตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ดูนะครับ แล้วก็ไปคานรอบตัวบ้านเลยนะครับ แล้วก็จะมีคานซอยผ่านตรงกลางนี้ด้วยนะครับเพื่อรับน้ำหนักนะครับ คานพวกนี้นี่วิ่งผ่านหัวเข็มหมดครับมีหัวเข็มอยู่ตรงนี้ครับ มีหัวเข็มอยู่ใต้คานหมดนะครับเพื่อรับน้ำหนักนะครับ คานนี่เหมือนแขนนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากจะต่อเติมหลังบ้านนะครับก็ ทักไลน์ หรือว่าทักข้อความโทรหากันได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ ใต้คลิปนะครับผม นี่คืองานฐานรากนะครับผมอีก2วันนะครับก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้รดน้ำอัดพื้นให้แน่นนะครับแล้วก็ตกเย็นก็จะเทพื้นนะครับแล้วเราก็จะทิ้งพื้นไว้ประมาณ2วันนะครับ นี่คือฝาท่อของบ่อเกอะนะครับตัวนี้ อันนี้มันรู้สึกว่าช่างบอกว่ามันปิดลงไม่สนิทก็เลยจะต้อง ปาดแล้วก็แต่งฝาท่อเพื่อให้มันลงสนิทให้มันอยู่บนบ่าปูนของบ่อนะครับ ให้ลงพอดีแล้วก็จะทำการปรับพื้นให้มันเสมอกันนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ สนใจนะครับอยากจะต่อเติมหลังบ้านนะครับก็โทรมาปรึกษาคุยกันได้หรือว่าอยากจะดูงานฐานรากตรงนี้นะครับเป็นแนวทางในการก่อสร้างก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้